ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ มาพบกับช่องน้องกาย channel นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Roblox นะครับนะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมขายไข่นั่นเองนะครับนะเป็น map ที่น่าเล่นอยู่นะครับ ก็มาเล่นกันได้แบบนี้เป็น map ก็คือเราต้องเอาไข่มาขายนะครับนะนี่นะครับเอาไข่มาขายนะครับอ่าเราได้ไข่มาแล้วนะครับ เราก็มาเก็บเลยนะครับ คลิกไปนะครับ แล้วก็จะได้ตังมาเรื่อยๆเลยนะครับ ก็ไข่มันจะใช้เลยนะหกฟองนะครับ นี่มันก็จะมีบอกนะครับ เห็นไหมครับ อ่าเราเก็บไปนะครับ มันมีการแลกมั่งก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับนะเพราะว่าถ่ายโทรศัพท์ เพราะว่าในคอมมันถ่ายไม่ได้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรอยู่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเอาไปซ่อมอยู่นั่นเองนะครับ แต่ว่าพี่ก็ไม่มีเวลาไปเอาคอมนะครับนะก็เลยต้องมาถ่ายแบบนี้ก่อนอ่าเราได้ตังค์เราก็อัพอ๋อนี่ซื้อซื้อกับ Robux นะครับนั้นเราก็ซื้อนี่ไปเลยอ่าหนึ่งร้อยบาทได้มาแล้วนะครับ แล้วก็เขาให้มาซื้อนี่นะครับ ตามตามที่เขาบอกกันนะนะครับ ต่อไปเราก็เก็บไข่ต่อนะครับ เก็บไปเรื่อยๆเลยนะครับ ไข่อ่ะนะคลิปนี้ก็จะไม่ตัดนะครับ ก็จะเล่นไปเรื่อยๆเลยนะครับนะอ่ามีของแจกด้วยนะครับ เพชรห้าห้าก้อนนะครับนะแล้วก็มีอะไรอีกไหมนี่จะเป็นพวกซื้อโลซื้อกับ Robux นะอ่าไหนหมดยังเราก็เก็บไปต่อเลยครับอ่ะเก็บไป เก็บไปนะครับ เก็บไปเก็บไว้ คลิปนี้จะไวหน่อย เราต้องเล่นแบบไวๆนะอ่ะสามสิบเจ็ดก้อนนะครับ แล้วก็เก็บไว้อืมมีอะไรซื้ออีกไหมมันไม่มีออโต้นะแบบนี้ก็ต้องเดินมาเก็บเองนะนะครับอ่ะเก็บเองโอ้ออโต้นี่คือหมื่นหนึ่งเลยนะ บอกเลยว่าแพงมากอ่าไวขึ้นดีกว่าให้มันให้มันลุงให้มันไวขึ้นนะ อ่ามีอะไรอีก แจกเงิน โอ้ได้มาพันห้าแล้วครับ เดี๋ยวก็ มีแจกให้อีก โอ้ยโอ้ยโอ้ย เราเก็บไปเรื่อยๆเลย ได้ห้าเอาเอาไปเติมต่อ เก็บ เก็บไว้นะครับเก็บไว้เก็บไว้เรื่อยๆเลย คลิปนี้ไม่มีไม่มีการเติมนะครับนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำมาเลยนะครับอยู่ที่บ้านทุกวันเลย ก็เลยไม่ค่อยได้เติมนะครับคลิปนี้ อ่า เก็บไปเก็บเก็บสิเก็บสิเออเก็บไปสิ เก็บไปเรื่อยๆสิ เฮ้ยมาไวหน่อยดิโอช้า ช้าจัง มันไม่มี auto เหรอ โอ้โห auto เจ็ดสิบเก้า Robux อืม สงสัยต้องแอบเติมนะใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าก็ไม่เติมหรอก พูดไปนั่นแหละ ไม่เติมหรอก เติมมาทำไมล่ะ เอ้ย ไป เก็บต่อเก็บต่อ อ่ะ โอ้โหแล้วเล่นโทรศัพท์ด้วยนะแล้วกูจะผ่านไหมเนี่ย อ่ะโชว์หน่อยอ่ะโชว์ให้คนดูดูหน่อย โชว์แหละโชว์แหละโอ้โหโชว์แหละ โชว์แล้วแหละตายแล้วแหละหนึ่งรอบ โอ้โห คลิปนี้ อ่ะเพื่อคนดูโชว์ไปหน่อย จะผ่านไหมนะเนี่ย เอ้ยผ่านว่ะ ได้อะไรอ่ะได้คูณสองเหรออ๋อเก็บไข่คูณสองไปบ้านแป๊บ เอ้ยมีเพชรอ๋อก็คือเอาเพชรมาซื้อไข่ โอ้โหสี่ร้อยเพชร กับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเพชร แพงจังครับพี่ มึงจะเอารวยเลยนี่ไง เอ้ยมึงจะเอารวยเลยเหรอโอ้โห คลิปนี้ เอ้ยไข่ไข่ไข่เต็มแล้วไข่เต็มแล้วเก็บก่อนเก็บก่อนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ยไข่เต็มไข่เต็ม จริงๆหมื่นหนึ่งก็น่าจะเก็บได้อยู่นะแต่ว่าต้องเอามาอัพไอ้พวกไอ้นี่นี่ก่อนอะ ไอ้ อัพอะไรต่อเดีย อัพไปนี่ก่อนแล้วกันนะให้ให้มันไวขึ้นเออเอาโอ้เดินเดินเดินไปกดผิด เอ่ออะไรซื้อได้มั่งอ่ะ ไอ้นี่ อ่าซื้อใบ มีอะไรอีกไหม ไอ้นี่อะไรอ่ะโอ้โหแพง เวทเหรอ เวทไม่ทำอ่ะ ไหนดูซิว่ามีอะไรให้ซื้ออีกไหม เดี๋ยวดูก่อน อันนี้ซื้อกับ Robux Robux แล้วก็ Robux หนึ่งร้อยบาท โอ้ย เมาค้างครับคุณดู เมาค้าง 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 เท่าไหร่อ่ะ แปดสิบ อันนี้ก็ซื้อกับ Robux นะ เดี๋ยวเรามาตรงนี้แป๊บนึง รวมสัตว์เลี้ยงนี่เอง สองพันห้าร้อย จะมันจะถึงไหมล่ะ เออ สองพันห้าร้อย มันจะถึงไหมล่ะ เหตุผลเนี่ย อยู่ที่ตรงนี้ มันนานนะ โอ้ย เมาก็เลื่อนยากอีก โอ้ย ตายแล้วชีวิตไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนะครับ อ่ะ มีของอีก อะไรอ่ะ อ่ะ โอ้ย เพชร เพชรได้ให้อยู่นะ แต่ว่ามันต้องรอเวลา เฮ้ย เอาไข่ไปไข่ ไข่ ไข่ อุ้ย สามร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเก็บไข่ก่อน เก็บไข่ไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชม ไข่มันจะช่วยเรา ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยจริงๆ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไรอ่ะ อ๋อ ส่งเพื่อนมาเล่น แต่ว่าเราไม่มีเพื่อนเลยดิ เอาเพื่อนไหนมาล่ะ อืม เก็บไว้ อ่ะ อัพอะไรได้มั่งเนี่ย เฮ้ย อยากรู้จริงๆ ออนเวลา ออนเวลาอีกแล้วนะครับ แล้วนี่คืออะไร อ่ะ เรากดไว้เรื่อยๆเลยครับ แบบนี้มันไม่มีอะไรแล้วนะ มันก็แค่ให้เราฟาร์มนะ เออ เอาจริงๆมันให้เราฟาร์มนะ มีหกร้อย อัพอะไรได้มั่ง เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูแป๊บนึง ไปดูแป๊บนึง มีซื้อกับ Robux ไอ้พวกที่อัพได้มี เอ่อ ได้สัตว์เลี้ยงมา มันช่วยอะไรวะ เก็บ เดี๋ยวเก็บตังค์ให้ได้ สองพันห้าร้อย ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาซื้อไอ้นี่ สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย เฮ้ย เมื่อกี้เราได้สัตว์เลี้ยงมาใช่ไหมท่านผู้ชม ไหนอะ เมื่อกี้รู้สึกว่าจะได้สัตว์เลี้ยงมานะ เอ้ย สองพัน เดี๋ยวเอานู่ก่อนว่าไอ้นู่มันคูณ หนึ่งจุดห้า ก็ต้องซื้อไอ้นู่ก่อนอ่ะ มัน สองพันห้าร้อย ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวต้องซื้อก่อน โอ้ย นานนะเนี่ย พี่ว่านานนะ ถ้ามันมีออโต้ให้ก็ดีนะ อ่ะ อ่ะ หนึ่งพันแล้ว มันไม่มีอะไรเลยนะ เอาจริงๆอ่ะ เอ่อ ชวนเพื่อนมาเหรอ มัน มันเป็นโค้ดอ่ะ แต่พี่ไม่มีโค้ดนะดิ เอา เราเก็บไปก่อน เฮ้ย ไปเก็บไข่ด้วยดีกว่านะ เดี๋ยวไข่มันจะเต็มเอา เราได้ดีแค่หนึ่งลูกแล้วนะ ได้น้อยแล้ว เฮ้ย ได้ไข่อะไรมา โอ้ย ช้าอันนี้ช้ากว่าเดิมเลย เราไปเก็บนู่นก่อน ได้น้อยอ่ะ โอ้ย ขาดอีกพันห้า มันนานนะเนี่ย คลิปนี้ นานนะ อืม อ๋อ เออ เดี๋ยวนะ แล้วไอ้ ไอ้นี่เอามาจากไหนล่ะ เฮ้ย แบบนี้เล่นยากนะ เออ ไม่ซื้อ เดี๋ยวเก็บให้ได้สองพันห้าก่อน เอาคูณคูณ คูณหนึ่งจุดห้านะ มันดีอยู่ อ่ะ แย่แล้วสิ หมดแล้วอ่ะ เออ มันหมดแล้วอ่ะ เราไปเก็บไข่ก่อนแล้วกัน เก็บไปเรื่อยๆนะครับ ให้ได้สักสองร้อยฟองแล้วค่อยไป ค่อยไปขายต่อ มันไม่มีออโต้ให้นะ ออโต้มันหมื่นหนึ่งเลยอ่ะ รวมพอได้เก็บอ่ะ ใช้ได้สองร้อยฟองละ อ่ะ เก็บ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  เก็บเก็บ อ่ะสองร้อยฟอง โอ้ยเมาค้างครับ มันใช้เมาส์ไอ้บลูทูธนะครับ มันก็เลยค้างหน่อย เนาะเก็บไป อ่ะสองพันห้า ไปไปซื้อนู่นกัน โอ้ยลำบากแท้วันเนี้ย อ่ะสองพันห้าซื้อไป ช่วยอะไร โอ้ย ตัวนี้แพงขึ้นนะ รู้สึกว่าตังค์จะได้มากขึ้นนะ เมื่อกี้ได้สี่สิบห้าใช่ไหมนี่ได้แปดสิบเอ็ด เอาไปครับ ไอ้นี่ก่อน มันช่วยอะไรไม่รู้ เนี่ย อ่ะ ต่อไปสองร้อย ช่วยอะไรได้วะ อ่ะเก็บไป ช่วยอะไรวะ อืม เล่นไป เกือบจะได้สองพันแล้วนะ เอ่อ ไม่ดีกว่า ไม่ ไม่ขอสู้กันนะ เพราะว่าพี่ เอาด่าน ที่ เอาด่านให้แล้วกัน ให้ เอาให้ที่สุดแล้วนะ เออ <laughs> เอ้ย ตายนะครับ เมาส์เลื่อนไม่ทัน อ้าว ตายอีกแล้ว จริงๆมันโดดข้ามได้นะ โอ้ย ตาย พอดีพี่ไม่ค่อยได้เล่นแมป กระโดดนะ ก็เลยแบบตายบ่อย อ่ะ ผ่านแล้วนะ ไป กลับกัน เฮ้ย เสียเวลาไหมเนี่ย อ๋อ คือขายเงินอัตโนมัติ โอเคดีเว้ย อันแรกดีนะ อ่า คราวนี้ก็ ไอ้นี่ สองพัน ซื้อไอ้นี่ เดี๋ยวนี้คือหมื่นหนึ่ง ใครจะมีปัญญาเก็บได้วะ อืม โอ้โห ไวมากเลยนะท่านผู้ชม เอาจริงหมื่นหนึ่งก็จะเก็บได้อยู่นะ แต่ว่ามันใช้เวลานานนะ นะครับ โอเค รู้สึกว่าเงินจะไม่เข้าแล้วนะ หมดแล้วเหรอ โอ้โห หมดแล้วจริงด้วย เฮ้ย หมดไวนะเฮ้ย อ๋อ ช่างมันเถอะ โอ้โห ไวมาก ไวจริงๆ ไอ้พวกนี้เนี่ย เฮ้ย เก็บไม่ทันแล้วนะครับตรงนี้ โอเค เก็บไว้เรื่อยๆเลย โอ้ ว้าว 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 นี่แน่ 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 โอเค ไป เก็บ เอาไปขายต่อนะครับ อ้าว หมดแล้วเหรอ โอ้โห ไวนะ แค่ชั่วโมงเดียวไวนะ เออ อันนี้สองพันซื้อไปเลย เรียบร้อย ตอนนี้ก็เก็บตังค์แล้วครับ มันช่วยอะไรได้วะ เดี๋ยวซื้ออันนี้ก่อน ไป หมดแล้วเหรอ เอ้ย ได้แมวมา ไข่แมว ไข่แมวไทยเท่าไหร่กันเอ่ย นี่ไงไข่แมวนะครับ ได้มาแล้ว โอ้โห มันต้องซื้อนี่ไปเรื่อยๆนะ บอกเลยว่ารำคาญมากนะ ซื้อไปต่อ เก็บต่อ เก็บต่อไม่รอแล้วนะ เอ้ย ช้านะแบบเนี้ย เล่นช้าอยู่นะ นะ มัน มันต้องใช้เวลาแบบเนี้ย อืม ต้องรออะไรของมันไม่รู้ แล้วนี่คืออะไรอ่ะ มันเต็มแล้วเหรอ นี่นะ คืออะไรอ่ะ เอาไปขายเขาเหรอ มันคือ แล้วเหรียญเอาจากไหนอ่ะ นี่ซื้อกับโลบัค แล้วก็พรีเมียม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมดแล้วเหรอ มันไม่มีอะไรแล้วนี่ มันก็ให้ให้เราขายไข่ไปเรื่อยๆ ก็เป็นแบบที่น่าเล่นอยู่นะ เดี๋ยวดูซิว่ามีอะไรอีกไหม มีอะไรซื้อได้ ไอ้นี่ สองพัน คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวเก็บตังค์แป๊บ อันไหนที่มันถูกๆเราก็จะซื้อไปก่อน อืม เฮ้ย สองพันแล้วนี่ มันเกินสองพันแล้วด้วย อ่ะ คืออะไรอ่ะ อ๋อ เก็บไข่ได้มากขึ้น ก็คือ โอ้โห แปดสิบทอง เอาจริงๆ ก็เยอะนะ หมดแล้ว อันนี้ยังไม่หมดเลยนะ เอา โอ้ย เวรกรรม หมดแล้ว เดี๋ยวดูซิซื้ออะไรได้อีกไหม เก็บ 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 โอ้ เก็บไป เก็บไว้ เก็บไว้ ไว้ เก็บไว้ เก็บไว้กันครับ เก็บไว้ เก็บไว้ แล้วก็ โอ้ ได้ทีละหนึ่งร้อยเลย ไข่ได้ตังค์มากขึ้น ไปซื้อไข่ก่อน นี่ ว้า มีสัตว์เลี้ยงแบบนี้ด้วยเหรอ สัตว์เลี้ยงครอบไอ้พ่อครัว ห้าพัน เก็บไข่ได้หนึ่งร้อยฟอง แล้วก็ดีเบิร์ด หนึ่งหมื่น เอ่อ อะไรดีวะวะเนี่ย โอ้โห ราคา แพง งั้นเราต้องเก็บซื้อแต่ไอ้นี่แล้วนะ เนี่ย แปดร้อย โอเค แปดร้อย เก็บให้ได้แปดร้อย เก็บให้ได้แปดร้อย คนอื่นเข้าไปไกลแล้วนะ โอ้โห ไปไกลกว่าเราอีกนะครับ อ่ะ หนึ่งพัน ไปซื้อกัน อ่ะ ต่อไป เก้าร้อยหกสิบ ไม่รู้ว่ามันจะได้ไข่อะไรต่อไปนะ ตอนนี้เราได้ไข่อะไรมา อ๋อ ไข่นี่ จะได้เงินดี จะได้เงินดีละสี่สิบบาทนะครับ แล้วก็แมวก็จะได้ยี่สิบนะครับ ส่วน เอ่อ หมาใช่เปล่า หมาก็จะได้สิบเหรียญนะครับ แล้วก็ไข่ธรรมดาได้แปดเหรียญนะครับ ก็คือแปดบาทนั่นเอง นะ ก็มันก็จะต่างกันไปเรื่อยๆเลยนะครับ ถ้าเรายิ่งได้ไข่โหดนะครับ เราก็ยิ่งได้ตังค์เยอะอะไรแบบนั้น แล้วก็แบบนี้ก็ โอเคได้นะครับนะ โอเคได้จริงๆนะแบบเนี้ย ถ้ามีคนมี ถ้าใครมีตัง Robux อ่ะ เนี่ย มาซื้อ auto ได้เลยเนี่ย เจ็ดสิบเก้าบาทเนี่ย แล้วก็ฟาร์มบายบายเลย ไม่ต้องมากดเองแบบนี้เนี่ย เออ กินมัน เก้าร้อยหกสิบ ใช่ไหม ซื้อได้แล้วนี่ ต่อไป หนึ่งพันยี่สิบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ไข่ก็ยังเหลืออยู่ เก็บไปเรื่อยๆ รู้สึกว่าไข่จะเต็มอีกแล้วนะครับ อะไร อ่านไม่ออก มันภาษาอังกฤษเว้ย เว้ย เอาเถอะ อะไรดีก็ยังดีขึ้น นี่ต้องมาเก็บเองใช่ไหมเนี่ย ได้แล้วนี่ ครบแล้วด้วย ไป เอ้ย อะไรเรา ซื้อ เออ หมดแล้วเหรอ ต่อไปหนึ่งพัน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เอ้ย โอ้โห ชอบไปเดินก่อนถูก ไข่เหลือเท่าไหร่เครือเนี่ยไข่ยังเหลือก็รู้อยู่ แล้วว่าเราต้องไปเก็บไข่เพิ่มนะ อืม เก็บไปเรื่อยๆ โอ้โห โอ้โห ไข่มาไม่หยุดเลยนะ มาไม่หยุดเลยนะ มาไม่หยุดกันเลยนะ เอาจริงๆ มาไม่หยุดเลย โอ้โห ดูดิ ไข่เพียบเลยนะครับ นี่แหละ นี่แหละ เกลือเก็บไป เก็บไป นี่แหละ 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 เติมวันนี้เลย เติมวันนี้เลย เติมชิวไปเลย นี่ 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 เป็นไง เฮ้ย ไม่เอา ไม่เติม มันไม่เติม ไม่เติม ไม่เติมเว้ย ไม่เติมเว้ย อ๋อ <laughs> โอ้โห มาแล้ว ดูสิโอ้ มารัวเลยอ่ะ โอ้ เก็บไม่ทันอ่ะ พอก่อนเถอะ มันมากเกินไปแล้ว มัน โอ้ย มากเกิน อ่ะ ได้ดีจะสองร้อยกว่านี้ ดี ได้มากกว่ากี้นิดนึงนะ อีกทีหนึ่ง อ่ะ พอ ใครอะไร มาดูกัน จะได้ดีละแปดสิบเหรียญ ก็คือแปดสิบบาทนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ต้องปิดคลิปแล้วเลยนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ถ่ายคลิปต่อไปนั่นเองนะครับ งั้นน้องกาย channel ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย